ในหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะ ก็คือว่าเราจะคุยกันในส่วนขั้นตอนของก่อนที่เราจะทำ อิกซี่ หรือว่าในช่วงที่เราจะเริ่มต้นกระบวนการของการทำ อิกซี่ ค่ะ ในวันนั้นเนี่ยเรา ตรวจนับจำนวนฟองไข่ อัลตราซาวด์ดูจำนวนฟองไข่ มันจำเป็นต้องทำหรือเปล่า เจาะเลือดอย่างเดียวได้ไหม แล้วก็ฉีดยาไปเลยได้หรือเปล่า น้องบี้สวัสดีค่ะ ในก่อนที่เราจะทำ อิกซี่ นะคะ คือในขั้นตอนของการทำ อิกซี่ อะค่ะ ก็คือเป็นเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์เนาะ เราก็จะต้องมีการตรวจประเมินมาก่อนหน้านี้แล้วแหละว่า ใครจำเป็นที่จะต้องทำ จริงๆแล้วในคนที่อยากมีลูกอะค่ะ เวลาเข้ามาพบแพทย์ เวลามาปรึกษากันแล้วอะ เราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องลงเอยด้วยในแบบเทคโนโลยีที่ราคาแพงเสมอไปนะคะ บางคนมาคุยกันมาวางแผนกันให้เหมาะสมจากผลตรวจของเรา นับวันอยู่ด้วยกันที่ถูกต้อง อันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะตั้งท้องได้แล้ว หรือบางคนก็อ่ะไม่มีเวลาที่จะเจอกันในช่วงไข่ตก ก็อาจจะเป็นในส่วนของการทำ ไอ ยู ไอ นะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าทำเหล่านั้นมาแล้วเนี่ยยังไม่สำเร็จเลย หรือว่าเราจำเป็นจะต้องแบบแข่งกับเวลา ต้องรีบแล้วค่ะ ไข่เหลือน้อยแล้วอย่างเงี้ย ในขั้นตอนของการทำ อิกซี่ คืออะไร อิกซี่ มันเป็นตัวย่อเนาะ อิกซี่ ก็คือเป็นเทคโนโลยีช่วยเจริญพันธุ์นะคะ ก็จะเริ่มจากขั้นตอนของการที่เราจะกระตุ้นไข่นะคะ ฉีดยากระตุ้นไข่ ฉีดยาฮอร์โมนเนาะ แล้วก็มาตรวจติดตามดูขนาดของฟองไข่จำนวนฟองไข่ แล้วก็ฉีดยาให้ไข่ตก ช่วงที่จะมีไข่ตกหรือก่อนที่จะมีไข่ตกเนี่ยค่ะ เราก็จะนัดมาเก็บไข่ ในวันที่เราเก็บไข่คุณผู้ชายก็จะมาเก็บน้ำเชื้อด้วย แล้วเราก็จะมาคัดเลือกอสุจิหนึ่งตัว ฉีดเข้าไปในไข่หนึ่งใบ ในขั้นตอนตรงนี้เองเนี่ยค่ะ ที่เราเรียกว่า อิกซี่ เนาะ Intracytoplasmic Sperm Insemination นั่นเองนะคะ ก็คือการฉีดสเปิร์มเข้าไปในไข่หนึ่งใบ ถามว่าแล้วตัว อิกซี่ นะคะ มันต่างจาก ไอ วี เอฟ ไหมคะ ไอ วี เอฟ ก็คือเป็น เป็นเด็กหลอดแก้วเป็นคำรวมๆค่ะ ซึ่งในความหมายของ ไอ วี เอฟ อ่ะ จริงๆแล้วก็จะคล้ายๆกันกับในส่วนของการทำ อิกซี่ นะคะ ก็คือว่าเราจะต้องมีเนี่ยแหละ กระตุ้นไข่ เก็บไข่มาข้างนอก มีการปฏิสนธิเกิดขึ้นนอกร่างกาย แล้วก็หลังจากนั้นเลี้ยงเป็นตัวอ่อน ห้า วัน แล้วเราก็จะใส่กลับเข้าไปนั่นเอง ทีนี้ในส่วนของ ไอ วี เอฟ มันจะต่างจาก อิกซี่ นิดนึงค่ะ ตรงที่ว่าในขั้นตอนของ ไอ วี เอฟ อะค่ะ แทนที่เราจะ ฉีดอสุจิเข้าไปในไข่เลย ซึ่งเป็นขั้นตอนของ อิกซี่ อันนี้เนี่ย ใน ไอ วี เอฟ ก็คือว่าเราจะเอาไข่เนี่ยมาให้เขาอยู่กับในส่วนของเจ้าตัวสเปิร์มเนี่ยค่ะ ในสัดส่วนประมาณไข่หนึ่งใบ สเปิร์ม ห้าหมื่น เนาะ แล้วก็ให้เขามีการเจาะเปลือกไข่ มีการผสม ในส่วนของตัวสเปิร์มก็จะเจาะเข้าไปในไข่เอง แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเลี้ยงตัวอ่อนก็คือเป็น เอ่อ เอ็มบริโอ ระยะ สาม วัน ระยะ ห้า วันก็แล้วแต่ แล้วก็ใส่กลับเข้าไป ความแตกต่างของขั้นตอนเนี้ยก็คือว่าจะแตกต่างตรงขั้นตอนการปฏิสนธิที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะถึงขั้นปฏิสนธิหรือว่าหลังจากนั้นแล้วเลี้ยงตัวอ่อนแล้วแล้วก็ใส่กลับเข้าไปอ่ะก็จะเหมือนกัน ทีนี้ถามว่าแล้วในตอนที่เราขั้นตอนของเราจะ อิกซี่ เริ่มต้นตั้งต้นเลยอ่ะเรามีการตรวจประเมินอะไรบ้าง อันที่ห้ามลืมห้ามพลาดเลยก็คือตรวจประเมินคุณภาพน้ำเชื้อฝ่ายชายก่อนเนาะอันนั้นง่ายมากเราเคยคุยกันไปหลายรอบละงดหลั่งสองวันหรือถึงห้าวันไม่เกินเจ็ดวันค่ะแล้วมาเก็บน้ำเชื้อแล้วก็ตรวจในส่วนของฝ่ายหญิงเองเราก็จะมีการตรวจประเมินหลายอย่าง อ่ะประเมินอัลตราซาวด์ดูมดลูกรังไข่แล้วก็ตรวจประเมินเขาเรียกว่าดูทุนสำรองของรังไข่ทีนี้การตรวจประเมินทุนสำรองของรังไข่เราดูอะไรได้บ้างอันที่จะเคยเจอหรือว่าเคยได้ยินกันบ่อยๆเลยนะคะก็คือว่าเป็นการนับจำนวนฟองไข่ตั้งต้น ถามว่าแล้วแบบไหนถึงเรียกว่าจำนวนฟองไข่ตั้งต้นเราควรจะมาประเมินกันวันไหนดีในส่วนของจำนวนฟองไข่ตั้งต้นนะคะเราก็จะดูตอนที่เรากำลังมีประจำเดือนอยู่ วันที่สอง สามไม่เกินวันที่สี่ของรอบเดือนนั่นเองค่ะ ในวันนั้นเนี่ยคือตอนตั้งต้นของรอบเดือนของเรานะคะมันก็จะมีฟองไข่ใบเล็กๆๆๆๆขนาดเนี่ยก็อยู่ที่สองมิลไม่เกินสิบมิลที่เราเรียกว่านับไข่ตั้งต้นหรือว่านับตัว antral follicle เขาเนี่ยค่ะ เราก็จะเป็นการตรวจอัลตราซาวด์นะคะอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดเนาะก็จะได้มีความชัดเจนโลโก้จะนับจำนวนจำนวนฟองไข่ทั้งสองข้างโลโก้ขนาดของฟองไข่ค่ะซึ่งขนาดที่เราใช้ที่เรียกว่านับ เอ เอฟ ซี เนี่ยก็คือประมาณ สองถึงสิบ มิลนั่นเองนะคะที่ถามว่าแล้วตัวนี้เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงไม่ต้องตรวจได้ไหมคะใช้ตรวจเลือดได้หรือเปล่า การตรวจเลือดมันก็จะเป็นการประเมินเขาเรียกว่าเป็น ovarian reserve เนาะทุนสำรองของรังไข่แบบหนึ่งแต่ว่าการตรวจเลือดอะค่ะบอกได้แค่ว่าอารังไข่ของเราทำงานอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือเปล่าระดับฮอร์โมนอยู่ในเกณฑ์ตามที่ควรจะเป็นไหมแต่ว่าไม่สามารถที่จะทำนายหรือว่าบอกได้ว่ารอบนี้เนี่ยที่เรากระตุ้นไข่แล้วเราจะได้ไข่กี่ใบเนาะ เพราะฉะนั้นอันที่เราจะเห็นได้ชัดเจนก็คือว่าเป็นการอัลตราซาวด์นับจำนวนฟองไข่ตั้งต้นนั่นเองทีนี้ถามว่าในแต่ละคนแต่ละอายุมันเท่ากันไหมคะ จริงๆแล้วอันนี้เนี่ยไม่เท่ากันเลยค่ะแม้กระทั่งคนเดียวกันในแต่ละรอบเดือนเองก็อาจจะไม่เท่ากันด้วยนะคะ ถ้าอายุน้อยจำนวนฟองไข่ตั้งต้นก็จะเยอะโอกาสสำเร็จก็จะดีกว่า อายุมากขึ้นจำนวนฟองไข่เราก็จะลดลง นี่ถามว่าถ้าไม่สะดวกไม่ว่างไม่ตรวจตอนที่มีประจำเดือนได้ไหมคะคือในในแต่ละวันของรอบเดือนนะคะถ้าถ้าตั้งต้นอะจำนวนไข่เราจะเยอะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการมีฮอร์โมนภายในในฮอร์โมนในธรรมชาติของเราอะค่ะมันก็จะไปกระตุ้นให้ฟองไข่โตมาหนึ่งใบแล้วก็ ในตัวฟองไข่เองอะมันก็จะมีการสร้างสารบางอย่างไปกดไอ้ไข่ใบเล็กๆๆใบอื่นที่อยู่ในรังไข่ของเราทั้งสองข้างอะค่ะกดไว้ให้ไม่โตแล้วก็จำนวนไข่ที่โตในรอบธรรมชาติอะมันก็จะมีหนึ่งใบแล้วก็มีไข่ตกลงมา ทีนี้เหตุผลที่เราควรจะต้องนับในวันตั้งต้นของรอบเดือนก็เพราะแบบนี้นั่นแหละ เพราะว่าพอวันเวลาผ่านไปในแต่ละวันไปแล้วอะค่ะจำนวนฟองไข่มันอาจจะลดลง มันอาจจะไม่ใช่จำนวนไข่ตั้งต้นที่แท้จริง อันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องตรวจตอนช่วงแรกของรอบเดือน หรืออีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะตรวจตอนแบบใกล้ๆประจำเดือนจะมา อันนั้นก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ยังไม่ใช่วันที่ถูกต้องเท่าไหร่เนาะ ตามตำราตามที่เราเรียนมาก็บอกว่าในการนับจำนวนฟองไข่ตั้งต้น นับตัว เอ เอฟ ซี หรือว่า Antral Follicle Count เนี่ยค่ะ จะต้องเป็นวันที่ สอง สาม หรือ สี่ ของรอบเดือนนะคะ ที่ถามว่าแล้วถ้าเราตรวจตั้งต้นแล้วอะคะ เวลาเราฉีดยากระตุ้นไข่ไปแล้ว เราจะได้ไข่กี่ใบคะ ในขนาดฟองไข่ที่โดยมากแล้วพบว่ามีการตอบสนองที่ค่อนข้างดีต่อยาฮอร์โมนที่เราฉีดอะค่ะ ก็มักจะเป็นไข่ขนาดตั้งแต่ สี่ถึงห้า มิลขึ้นไปเนาะ ถ้าหากว่าเราเป็นแบบไข่เท่าๆเท่ากันเลย สี่ห้า มิล หก มิล เจ็ด มิล อยู่ในเกณฑ์เนี้ยเท่าๆกันทั่วๆไป พอเราฉีดยาไปแล้วในการตอบสนองที่อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ก็จะจำนวนไข่เราก็จะโตขึ้นมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อย่างน้อย อย่างน้อยนะคะ บางคนโตมาหมดเลย ทั้งหมดเลย ดีมากๆเลยค่ะ การที่เราได้จำนวนไข่ที่เยอะขึ้นเนี่ย มันก็เป็นการเพิ่มโอกาสของเราที่จะรักษาที่จะทำ อิกซี่ แล้วได้โอกาสสำเร็จที่ค่อนข้างดี ที่ถามว่าแล้วถ้าฟองไข่มันไม่โต มันมีไหมคะที่แบบเรานับได้สิบใบ แล้วก็กระตุ้นไปแล้วได้แค่ สองสาม ใบเองเนี่ย คือถ้าไข่ตั้งต้นขนาดที่ไม่เท่ากันนะคะ หรือว่าขนาดที่เล็กมากๆอ่ะ อย่างเช่น สอง มิล สาม มิล แล้วใบอื่นๆมันเป็นแบบใบใหญ่ไปแล้ว ห้า มิล เจ็ด มิลไปแล้วเงี้ย จำนวนไข่หรือว่าขนาดไข่ที่มันตอบสนองต่อในส่วนของฮอร์โมนที่เราฉีดเข้าไปอ่ะ มันอาจจะไม่ถึงเกณฑ์ไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ถ้าหากว่าขนาดไข่ตั้งต้นของเรามันเล็กเกินไปนะคะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งเลย ขนาดไข่ก็อยู่ในเกณฑ์ดีแหละ ห้า มิลขึ้นไป ห้าถึงสิบ มิล ดูแล้วน่าจะตอบสนองได้ดี มันก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าเป็นกลุ่ม poor responder ก็คือว่าฉีดยากระตุ้นไปแล้วการตอบสนองมันน้อยกว่าเกณฑ์ ก็คือว่าน้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกณฑ์ตั้งต้นที่ควรจะเป็นนะคะ ซึ่งอันนั้นเนี่ยบางคนก็คือไม่ทราบสาเหตุเลยค่ะ ไม่รู้มาก่อนด้วยว่าเอ้ยไข่หน้าตายังไง คนนี้แบบนี้แหละจะแบบเป็นฟองไข่ที่โตดีหรือไม่ดีหรือเปล่าอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆนะคะ ขนาดฟองไข่ตั้งแต่ สี่ถึงห้า มิล ตั้งแต่ ห้า มิลขึ้นไป มักจะมีการตอบสนองที่ดีค่ะ จำนวนไข่ที่ได้เทียบกับตั้งต้นเนี่ย หลังจากที่เราฉีดยาฮอร์โมนกระตุ้นไปแล้ว อย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของขนาดตั้งแต่ ห้า มิลขึ้นไป มักจะมีการโตได้ดีค่ะ แล้วก็เก็บไข่ได้เนาะ ถามว่าแล้วมันจะมีมากกว่านั้นไหมคะ คือมากกว่านั้นก็อาจจะเป็นในส่วนของที่แบบตอนที่เราอัลตราซาวด์แล้วมันเห็นไม่ชัด ซึ่งถ้ามันเห็นไม่ชัดแล้วมันโตขึ้นมา ในวันที่เราคุยกันตอนแรกตั้งต้นของการกระตุ้นไข่อะเราคงเอาจำนวนไข่หรือว่าเอาขนาดไข่ที่เรามองเห็นที่เราประเมินได้ชัดเจน แล้วก็โตขึ้นมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นเนี่ยน่าจะดีกว่านะคะ มีโอกาสที่จะได้มากกว่าก็มีค่ะ ถ้าอย่างเช่นว่าตอนแรกอะอ่ะมันมองเห็นไม่ชัด คือได้มากย่อมดีกว่าได้น้อยเนาะใช่ไหมเป็นกำไรเราจะได้มามากขึ้นโอกาสสำเร็จเราก็จะดีขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางครั้งอะที่เราคิดว่าเอ้ยใบเล็กๆอะมันอาจจะไม่ตอบสนองหรอกตอนแรกตั้งต้นที่แบบไม่ได้นับมามันอาจจะถ้าคุณภาพไข่เขาดีเขาก็จะโตขึ้นมาเองค่ะเพราะฉะนั้นจำนวนไข่ที่เราคาดหมายที่เราคาดหวังว่าเราจะเก็บไข่ได้เมื่อเทียบกับจำนวนไข่ตั้งต้นของเราอะค่ะ ก็จะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของไข่ตั้งต้นนะคะอันนั้นถือว่าอยู่ในกลุ่มของการที่ตอบสนองอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ ในประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมาที่แบบดูแลคนไข้ที่อยากมีลูกมากระตุ้นไปแล้วอะบางคนก็ได้เท่านั้นตามนั้นเลยก็มีทั้งแบบได้มากกว่าได้น้อยกว่าก็มีค่ะก็ทีนี้ถามว่าแล้วมันมีกฎเกณฑ์อะไรไหมคะที่บอกว่าต้องมีไข่กี่ใบดีคะถึงจะเข้าสู่กระบวนการกระตุ้นไข่สำหรับทำ อิกซี่ ทำเด็กหลอดแก้วได้ คือไข่กี่ใบก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ มีคนที่มีไข่หนึ่งใบหนึ่งใบเลยค่ะหนึ่งใบกระตุ้นไข่ กระตุ้นไข่เก็บไข่เขาก็โชคดีได้ตัวอ่อนที่คุณภาพดีใส่ไปแล้วตั้งท้องได้ก็มีค่ะแต่ว่าบางคนนะคะมีไข่เป็นสิบใบเลยได้ตัวอ่อนระยะบลาสโตซิสแปดตัวอ่อนเงี้ยบางคนก็ไม่สำเร็จก็มีนั่นเป็นเพราะว่า เวลาเราดูจากจำนวนไข่ตั้งต้นหรือว่าขนาดฟองไข่ตั้งต้นเนี่ยค่ะ ยังไม่มีเทสอะไรหรือว่ายังไม่มี ค่าการตรวจหรือว่าวิธีการตรวจแบบไหนเลยนะคะที่จะบอกได้ว่าไข่ใบนี้จะเป็นตัวอ่อนที่ปกติเอาเลยใช้เลยกระตุ้นเลยไข่ใบนี้แหละได้แน่นอนท้องแน่ๆอย่างเงี้ยหรือไข่ใบนี้จะโตไปเป็นตัวอ่อนที่ผิดปกติอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ปฏิสนธิเลยคือณปัจจุบันแล้วนะคะตัวนี้เนี่ยยังเป็นข้อจำกัดในเทคโนโลยีที่เราใช้อยู่เนาะคือมันยังไม่มีเทสอะไรที่จะมาช่วยบ่งบอกได้เลยค่ะว่า ตัวไข่ใบไหนมันถึงจะโตไปเป็นตัวอ่อนที่ดีตัวอ่อนที่คุณภาพดีตัวอ่อนที่ เป็นโครโมโซมปกติตั้งท้องไปแล้วตั้งท้องได้แน่นอนสำเร็จแน่นอนไม่มีปัญหาในเรื่องของการแท้งหรอกอันนี้ยังเป็นข้อ limit ยังเป็นในส่วนของข้อจำกัดของการรักษาด้วยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์อยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นจำนวนไข่ไข่น้อยไม่ได้เป็นข้อห้ามค่ะว่าโหไม่ต้องกระตุ้นหรอกมันไม่ได้หรอกเนี่ยมันไม่ยังไม่มี test อะไรที่จะบอกได้นะคะ แต่ว่าถ้าเรามีจำนวนไข่ที่มากกว่ามีโอกาสที่จะสำเร็จได้ดีกว่านั่นเองนะคะเพราะอย่างที่หมอบอกตั้งแต่ตอนตั้งต้นก็คือว่าถ้าเราอัลตราซาวด์แล้วเนาะจำนวนฟองไข่ตั้งต้นอ่ะการตอบสนองอย่างเช่นตั้งต้นเรามีสิบใบฉีดยากระตุ้นไข่ไปตอบสนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้ไข่สิบใบทีนี้การที่เราได้ไข่สิบใบนะคะไม่ได้แปลว่า เราจะได้ลูกสิบคนไม่ใช่นะคะเวลาไข่สิบใบเนี่ยอะโตมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหลือแปดใบเนาะอัตราการปฏิสนธิหลังจาก fertilization ที่เราฉีดตัวอสุจิเข้าไปเนี่ยก็ยังไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็จะเป็นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติทีนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือจากตั้งต้นสิบเนาะไข่สิบใบที่เราเห็นเหลือมาเป็นหกตัวอ่อนปฏิสนธิได้หก แล้วก็ในหกนี้อ่ะอัตราการเกิดเป็น blastocyst อย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสาม blastocyst นั่นเองซึ่งสาม blastocyst เนี่ยก็อัตราความสำเร็จก็จะขึ้นอยู่กับอายุของฝ่ายหญิงอีกเนาะเพราะว่าอายุที่มากขึ้นโอกาสความผิดปกติของโครโมโซมของตัวอ่อนก็จะสูงขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่างที่เราคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยปรากฏว่าก็คืออยากให้ได้จำนวนไข่ที่เยอะนิดนึงเพื่อเพิ่มโอกาส นะคะเพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยยังไม่มีเทสอะไรที่จะมาช่วยทำนายได้ว่าไข่ใบไหนจะโตไปเป็นตัวอ่อนโตไปเป็นการตั้งครรภ์ที่แข็งแรงสมบูรณ์นั่นเองเพราะงั้นตั้งต้นควรจะมีไข่อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมเยอะนิดนึงก็จะดีแต่ว่าเวลาที่เรามีไข่เยอะๆอะค่ะ บางคนก็จะมีข้อเสียคือกระตุ้นไข่ไปแล้วท้องอืดที่เรียกว่าเป็น โอ เอช เอส เอส เนี้ยค่ะแน่นท้องเพราะว่าฮอร์โมนมันเยอะบางคนมีน้ำในท้องเงี้ย หรือว่าอันตรายจนถึงขั้นแบบมีน้ำในเยื่อหุ้มปอดก็มีแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีนะปัจจุบันแล้วก็ยาที่มีวิวัฒนาการที่ค่อนข้างดีนะคะมีการมอนิเตอร์ได้ค่อนข้างดี อัตราเสี่ยงของ โอ เอช เอส เอส ปัจจุบันก็จะค่อนข้างน้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวใครมีคำถามอะไรสงสัยนะคะหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรที่จะแชร์สามารถที่จะส่งเข้ามาได้เลยเนาะตอนนี้เรามาดูในส่วนของคำถามก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวหมอจะรีวิวตอนในส่วนตั้งต้นให้อีกทีหนึ่งนะคะว่าอัลตราซาวด์ฟองไข่เนี่ยเราควรจะดูยังไงแล้วก็ดูแล้วมันจะโตได้ดีตามเกณฑ์ตามที่ควรจะเป็นนั้นหรือเปล่าคำถามคอมเมนต์ต่างๆสามารถส่งเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ